ยังคงรอเธอเหมือน
คุณแม่คะ กินขนมก่อนสิคะ อย่าเพิ่งไปสิคะคุณแม่ อยู่กับน้องแพรก่อนน้องแพรรักคุณแม่นะคะ อยู่กับน้องแพรก่อนนะคะ นะคะ แท็กซี่ไปก่อนคุณแม่ไม่ไปแล้ว นะคะอยู่กับน้องแพรนะคะ นะคะ สวัสดีค่ะคุณยาย สวัสดีค่ะคุณพ่อ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้น้องแพรได้เจอกับคุณแม่ด้วยค่ะ คุณแม่สวยมากเลย คุณแม่ให้นี่น้องแพรมาด้วยล่ะค่ะ
เพราะว่าน้องแพรไปอาบน้ำก่อนดีกว่านะครับนี่ดึกมากแล้ว นะครับ
ไปลูก ไปอาบน้ำกับยายนะคะอุ้ยดูสิตัวเหนียวหมดเลย
น้องแพรคะ วันนี้คุณปู่ซื้อตุ๊กตามาให้เยอะเลยนะคะอยู่ข้างในนะคะ
ตุ๊กตาเหรอคะ
ค่ะ
ไปดูกันเลย
ขอตัวก่อนนะคะ
ไม่ได้เจอกันสักนานเลยนะคะ ขอคุยด้วยหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับคุยข้างในดีกว่าครับ
ไม่เป็นไรดีกว่าค่ะตรงนี้ดีกว่า
แล้วนี่คุณไหมยอมคุยกับน้องแพรเหรอครับ
แค่สองสามคำอะค่ะ แถมยังให้นามบัตรอีกต่างหากนะคะ ไม่รู้ว่าเขาคิดว่าเขาคุยธุรกิจกันอยู่หรือไงก็ไม่ทราบ
อย่าไปโกรธคุณไหมเขาเลยครับ เขาคงยังไม่คุ้นกับน้องแพร
ฉันไม่เข้าใจเลยนะคะ ว่ายายไหมปฏิเสธผู้ชายดีๆอย่างคุณไปได้ยังไง คุณเคยแอบชอบยายไหมบ้างหรือเปล่าคะ ว่าไงล่ะคะ
ก็คุณไหมเขาเป็นแม่ของน้องแพรนี่ครับ
คุณตอบไม่ตรงคำถามอะ
ไม่สบายใจเรื่องน้องแพรเหรอคะ
ก็นิดหน่อยครับ
เมื่อถึงวัยหนึ่งของเด็ก เด็กผู้หญิงก็อยากจะอยู่ใกล้ชิดแม่มากกว่าพ่อ แต่ไม่ได้หมายความว่ารักพ่อลดน้อยลงไปนะคะ ครั้งหนึ่งเนี่ยชลันก็คงเคยอยากมีพ่ออยู่ใกล้ๆเหมือนกันใช่ไหม
ครับ แต่มันก็ได้แค่คิดนะครับ
หรือว่ากลัวลูกสาวรักแม่มากกว่าพ่อคะ
เป็นอย่างนั้นก็ดีสิครับ ผมกลัวแต่ว่าคุณไหมแกจะหงุดหงิดแล้วก็แสดงอารมณ์เกรี้ยวกราดใส่น้องแพร น้องแพรแกวาดภาพแม่เขาไว้ซะสวยหรู ผมไม่อยากให้แกเสียใจครับ
น้องแพรน่ารักออกจะตายค่ะ คุณไหมคงไม่ใจร้ายขนาดระบายอารมณ์ใส่เด็กลงหน้า
ผมก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ นี่ น้องแพรหลับแล้วครับ
เปรียบตัวฉันรุนแรงเหมือนไฟรอวันลุกไหม้ดังเพลิงสูงใจ ใจ ยังคงร้อนรนเหมือนกายถูกแผดเผา แต่ฉันยังคอยหาความเข้าใจในสิ่งที่มีกับอารมณ์ที่ปรวนแปรและความอ้างว้างเพราะไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจในความรู้สึกลึกในหัวใจ ที่ไม่ยอมเปิดใจให้กัน อยากให้รู้ว่าฉันนั้นเสียใจบอกให้รู้ว่าฉันก็เสียใจ คนพ่ายแพ้ก็คือฉัน สูญเสียหัวใจ
อาจจะเกลี้ยกล่อมได้นะคะ แต่ความจริงอ่ะก็คงอยากจะคุยกับลูกนะคะแต่ว่าทำฟอร์มอย่างนี้แหละ
ยายว่าคงไม่มีอะไรแล้วมั้งเราปล่อยให้แม่ลูกเขาคุยกันตามลำพังดีกว่าไหมลูกไปไป
อย่าพึ่งเลยค่ะ ไม่ไว้ใจยายไหม
คุณพ่อเล่าถึงคุณแม่ให้น้องแพรฟังบ่อยๆ คุณพ่อบอกว่าคุณแม่ทำงานหนักมากจนกระทั่งไม่มีเวลามาหาน้องแพรเลยค่ะ
ความหวั่นไหวและคอยห้ามใจ ที่รุ่มร้อน แต่ใจฉันเหมือนดังไฟ ไม่ลุกลามหมดทาง
คุณแม่ไม่น่าทะเลาะกับคุณพ่อเลย
ความจริงใจจากใจตัวเอง
ดีกันไม่ได้เหรอคะ
เพราะไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจในความรู้สึก
ฉันต้องกลับแล้ว
ลึกในหัวใจ
เดี๋ยวสิคะคุณแม่
ไม่ยอมเปิดใจให้กัน อยากให้รู้ว่าฉันนั้น
อะไรอีกอะ
ขอหอมแก้มทีหนึ่งสิคะ
เสียใจ บอกให้รู้ว่าฉันก็เสียใจ คนพ่ายแพ้ก็คือฉัน
มาสิคะ
สูญเสียหัวใจ เพราะไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจใน
น้องแพรขึ้นทางนี้ก็ได้
ลึกในหัวใจ ที่ไม่ยอมเปิดใจให้กัน อยากให้รู้ว่าฉันนั้นเสียใจบอกให้รู้
เย่หอมได้แล้ว
เสียใจ คนพ่ายแพ้ก็คือฉัน สูญเสียหัวใจ
คุณแม่คะ หอมได้แล้วกิ้วกิ้ว เย่หอมได้แล้ว